เสียโอเลตำแหน่งที่แน่นอนตกลงกัน
ลูกไรเรียงสาคนละยาพนา
เอาเด้อพอได้อีหลาพอบักเงินนั่นเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานจะพาท่านไปร่วมทำบุญทอดกฐิน ร่วมกับเจ้าภาพหลักเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาพ่อสิงห์ และชาวบ้านดู่พร้อมผู้มีจิตศรัทธา ณ วัดปัจจิมบ้านดู่ ตำบลบ้านดู่ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เชิญชมครับ คนที่ใส่เสื้อแดงลำหน้าขบวนพร้อมญาติพี่น้องคือเจ้าภาพหลักครับ เห็นแห่ต้นดอกเงินในขบวนแห่ คือ ชาวบ้านดู่พร้อมผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยครับ
ไอ้ยังไม่รู้ก่อนเสียโอเลตำแหน่งที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังที่ท้องสมอยานบักเป็นละมันเป็นตักมาใจขึ้นมาขาดแม่ยังก่อน ตกลงไม่เงินไก่ที่ไอ้โกแม่นวลละออได้มอเขาตามก่อนนอนปันใจมีพอสิสังว่าปากแม่บัก เอาเต้า หากบ่ หากบ่เป็นสีเหลืองยังตามเขา
การแห่ครั้งนี้ก็ แห่ ใช้เวลานานประมาณชั่วโมงเศษๆครับ ซึ่งเข้าไปในถนนซอยต่างๆในหมู่บ้านดู่ครับ
ผู้ใดดีบอกสวยๆแม่ชมมาตูกับอูในโนไม่เห็นคือเป็นแพงมาบ่ได้หาเพียงกะจอ
จะว่าไปแล้วนะครับ คนมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกันเยอะครับ ดูต้นดอกเงินสิครับ ตอนนี้ได้เวลาเปิดงานเริ่มการแสดงหมอลำครับ
อ๋อ หลายสมัยหลายคู่กับหมูหมอแค้นเอ่ย เขาทางยาวทางเตยสีท่านดอนก่อนเขาใส
วันนี้เจ้าภาพหลักก็
เป็นจังไหนล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่คิดเห็นข้าวก่อนกี่แต่ลงเล่น
จ้างหมอลำคือ กาญจนา ลมบน
ปวดขี้แน่บ่นอ
และโชคชัยน้อยดาวเหนือ
ครับ
มาให้ ผู้มีจิตศรัทธาได้รับฟังรับชมกันครับ
กาญจนาลมบน ขอได้รับการขอบคุณนะครับจากสปอนเซอร์ของเรานะครับผู้สนับสนุน สำหรับฤดูกาลนี้นะครับทีมงานโชคชัยน้อยดาวเหนือ กับฤดูกาลนี้หนึ่งปีเต็มครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
ชาวบ้านดู่และชาวบ้านใกล้เรือนเคียง พร้อมผู้มีจิตศรัทธาอื่น ก็กำลังนั่งดูหมอลำ ค่ำคืนนี้ครับ
จะได้คลอนแคลน ขอ
มามาเร็วน้องกันจะหน้ามาเร็ว มาเอาแนวมันไปไวมาเอาแนวมันไปหวาน มาแนวขี้ขาค่ะ กระดาวเดนี้สาวผู้หาย เอาน้ำไอไอบ่มองสูงเพิ่นบ่ว่าดีนี่จังเอิญพี่น้องสาวบ่มองน้องแสนสี สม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 นำนา ไรคุณค่ากินนอดาวที่โหนเกิดมาจนคนเอาหน่อย น้ำตาย่อยไอ้บ่สน โอ้คนจนยากน้องอายบ่มองให้พอเท่าไรแค่ดาว สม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 นำนา อยากเป็นบาหักเขาเอง หากที่ดีวันลองนอนคิดต่อแต่เขาเลีตอนเอาเบาบ่เก แหวนวงน้อยยังเอาเพิ่นเอาไปเยอะใจแหวนวงน้อยยังเอาเพิ่นไปเยอะใจ ใจไหนใจเอาเถอะขอเด็กแกนค่ะเขาเป็นนักการขอเด้อคนในเบอร์เงินในบัญชีไอ้เขามีความหมายกว่านางทอง กว่านางทองเออเออเออ เออละนา ขอเสียงมอนิเตอร์ไม่ลองขึ้นอีกเลยค่ะ ทับปากบัวลงค่ะ แฟนเพิ่นฟังแล้วว่าเขาเออให้เป็นพ่อพี่นา ต้องเยี่ยมทางมองลงกลางทางเดินไอ้กับเขาหักกันมาแต่นานเนิ่นคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไรเรียงสาพันยาพนา น้องว่าอยากเป็นผู้ทำให้รักลา ให้หัก
กายมันมันอุ้มไหขึ้นมาตั้งทั้งห่านกับโบปัง ปีนี้ใครเน่เป็นตะบึงก็เก่าอยู่ ปีกายเป็นตะขาครับ อาจารย์จ้อยเจรวัตรประสานเสียงแค้นก็เก่าเหมือนเดิมในรอบแรกครับผม เสียงแค้นลงอยู่ในกับมือมีก็อยู่ เอาละฮะนี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลวฮานี่จังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในบ้า ให้เด้อแม่มาปลุกมาบังไอ้บ้ากัง บ้าเหลื่อม ในคืน คุณ เอ๋ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มารำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ฟ้าผู้ลิงเยี่ยมพอลุง ขอให้คุณดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองสมองข้าไหลไปแล้วกับปะตุงกิ่งอย่าได้มีค่าของแนวใดจะยังเรื่องเดิมไม่อ้างใดก็ให้ก็ไว้เร็วบ่ถอยทั้งละผู้เป็นจังนะมาห้องโหโตบุญในตาคุณของผมที่มาลำมารีมาลำบีมาแหล่พวกเขาก็เสียวแหล่ดังร้อง เวลาตาฟังเขาเมื่อตาคอยต้องใส่บุญมาจังผมเป็นใดแล้วผู้เฒ่าแก่ก็ดีใจเป็นไฟไฟดีก็ยินดีบุญละเพื่อดังสำลีเพลงสีพระสวยงามจนตาเพลงสีพระสวยงามจนตาพระสวยสวยจริงหน้ามาเวลาอย่ามองผิวห้องเหมือนพิจราไปน่าจะเหมือนปะพัดซ้อนแนกท่าแสนงวนมาสุตตาตาพรพี่โลหะมันพอก็พอจะเก่งกระเดาใส่ไปเห็นหินนอสิ่งใดดอกกระดอดันทางสมเกือบสีดมเกือบสี ซึมเศร้าเสียเป็นน้ำเมาไรใจมาสวงเอาเสียเป็นมาเสียละน้ำแกงห่วงแกงห่วงไม่แกงห่วงแกงห่วงมาส่วนเจ้าแกงไว้พูดยังอายก็จากใจบรรลุพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย
หมอลำสนุกมากครับ คนดูหมอลำอดไม่ได้ก็ รำ หน้าเวทีพร้อมกับหมอลำครับ
แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมดูผมบางเมตตาเมตตาครับผมบางครับผมบาง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ ตามหาอยู่แล้วตามหาอยู่ เหลือใจแค้นหาแฟนก็บ่มีมาเสียฟอร์มเอายังนุ่มสำนีคนหักอยู่ใส่เอาใจเต็มที่นามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด แหงห้ามสำเทาสาวเจ้าปากแดงเองยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีแล้วก็ห้าสิบปีหกสิบปีน้องยังจมถ้าได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด คนมาลายถึงแดงคำมักเท่าเท่า ห่างหรือไม่บ่อายจะอายเอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนานำพายเฮา โอ้ยหักสาวเท่า บ่ให้เจ้าพวกออกแตกตาย เอายาวขามาลงวันนี้อวยเอาอวยฟังสาวมาลำสะก่อน
ส่วนคนดูก็ไม่ถอยครับ ต้องดูหมอลำไม่ยอมลุกครับ
รอบหน้าเขาค่อยปรึกษากันเด้อจะไปถามกันสิล่ำไปแบบไหนมาแบบไหนเราค่อยเว้ากันอีก
ค่ะยีลาหมอลำการจนาล่มบนเด้อแม่เด้อเป็น เอาหันนี้การทำบุญทำบุญพอไปทุนไปนาไปนาเนี่ยไปสัมปทาปาทาละทางหม่อนความเสือกันความเสือความเสือที่ท่านไปจังสันบุญนั่นบ่มีบุญบุญนี่ชื่อว่าความเสือจะโดนหลายแห้งนะเออนั่นสิได้อยู่ นี่ละพี่น้องเอ๋ยผลมาถูแล้วเรากินเมาแล้วมวนกินหลายอย่างอ้วนกินหน่อยปัดจอยลงผู้ซักหลายเปิดบานบ่เสียดายเพราะเราเฮีย ท่านไปตกโมเราท่านวันตาทำไมไม่มองคอยเสียจนเจอคอยเสียจนเจอผู้รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันผู้รักกันนักไกกันกับเจอผู้รักกันนักไกกันกับเจอเอาป้า น้องนางแดนเซอร์ยืมก่อนเจ๊จะหาผัวอันผ่านมาทางพี่ให้คนนี้แหละมองพวกออกมองนางอยู่ไหน เอ่ยน้องจะไปฟังไม่ใช่สมหนังบางปองเอามอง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 โยเอามอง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 เมื่อได้มองหาใจคนดีเมื่อได้มองหาใจคนดีปรารถนาขอเถิดมาตอบมองหาสู้ไปตามดวงไหลวันยาก็บังเจียวแหละไปเห็นตัวผู้สมสารนัดมุมที่ตะเกตน้ำบุรีลำนั่งห้องเราจะมาไม่ไตไปถึงเขาเสียจะพุ่มจอดแวไปถึงเขาเสีย อาสาเอวหน่อยเร็วแดนเซอร์หน้าเวที อาเจ้าผู้บ่าวผู้สาวหน้าเวทีจ้า แฟนเอ้ยโดเอาโดนางโดเอาฮอนนางฮอนเอาฮอนนางฮอน มีบลบ้านเฮาปีหน้ามีบลบ้านเฮาปีหน้าสิหวนขึ้นมาพ่อกันเทื่อไม่ยาป่าอย่าไล่แฟนทุกทุกนางสัญญาไว้กันมีคนสนใจบอกไม่ไหวจะวางรถมนใจจริงน้องก็เราเป็นแม่ห้างน้อยละบอยน้อยละบอยคำต่อ
จำแล้วจำนี่ฟาดนำบ่มีรอพอแขนคุยบากาดิ่งแขนงัวโดดขี่ดิ้วดังคนดูตนนี่ดูดูตนคนถ้าว่าฟังเอาของเข้าที่องค์พุนทานเจ้าสนีเร็วแต่รนเดียวที่พดกับ ไผบ่เต้นละผู้นั้นเป็นหนอนผู้บ่ฟอดกับผู้นั้นย่านผัวเด้อครับ โอ้ถือผ่านให้พอน้ำใหม่แม่นใส่แม่บาลาบาไรสู้แนวมาเกี่ยวมาผามโนนาไก่จะละปินตันนาอันเดินแม่นขี่ตาดังไอ้ดังปะมาลามางูแทบหัวซองหูหลักเกน้ำเดือเมมันเมนอรองเบาเรามาขอหาลุมวันหมู่บานเจ้าสู่ไปเจอกับคนมันมันเจ้าสู่ไปเจอกับคนมันมาหาน้ำเดือเมียให้แต่บ่หลงมักอาหลงมักสักเส้นใจเดือบาลามาเป็นไรว่าบาลามาตั้งมาตั้งน้ำมาสักคุณไทยไอ้บ่อน้องแม่นบ่อน้ำทางกะละคือเอาขอนั่นเด้อสิทำกันบ่กันบ่เลือกบ่ทางไปหรือว่าเถิงบ่ได้ บ่ได้บ่ห้องดูแล้วนะเอเบาพื้นใดผมนี่ก็ได้เป็นละก็ได้สมสองสั้นสามสั้นก็ยังมาบ่ทันสูงยังเอาเตียงมาห้องหาเสื้อมาปูก็ยังมาบ่ทันสูงบัดที่สูงอีหลีเพิ่นว่าเด็กเด็กขอนให้เมียนอนนอลง ก่อนลำ เอาเด้อพอนี่ละพอมาเงินนั่นเด้อตามีตั้งล้านท่านจะเบาหาบัดนี้ละเป็นเน่าตายเอาเรือไปห้ามเขาภาษาเด็กตาหงหักมีดอันเดือตาขอดงเดละบาลาพี่คมพี่ความมัดเสียมเป็นคันสเตมันสอดเอาดันนาอันเดือสิ
รุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าภาพหลักและชาวบ้านดู่พร้อมผู้มีจิตศรัทธา ก็ นำ กฐินไปทอดที่วัดบ้านดู่ครับ แต่ก่อนทอดกฐินเจ้าภาพหลักและชาวบ้านพร้อมผู้มีจิตศรัทธา ก็นำ กฐินไปแห่ รอบโบสถ์หรือศาลา วัดปัจจิมบ้านดู่ครับ ก่อนนำกฐินไปทอดก็ต้องนำไปแห่รอบโบสถ์หรือรอบ ศาลา สามรอบครับ แต่บางคนก็บอกว่า รำ สนุกมากก็ สี่รอบครับ ก็รำถึงสี่รอบครับ ทีมงานได้นำคลิปแห่กฐินครั้งนี้มาให้ชม โดยตัดต่อน้อยมากครับ ทั้งนี้เพื่อให้ ท่านที่ร่วม ทำบุญได้ ชม กิจกรรมหรือร่วมงานกฐินครั้งนี้แบบ จุใจครับ
เป็นเมือง
หลังจากแห่รอบสามรอบตอนนี้ก็เริ่มพิธี
สนามสามภูมิ เมืองยืนโมงเมืองทั่วทิศาปราสาทและวิห
ถวายกฐินครับ
กับตั้งข่าวจตุโลกบันทั้งสี่คือเท้าสถาลถาเท้าวิรุณหาเท้ากุเวรุณาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ทั่วทิศาจัตถบัวละพันคันธามาลา พันนาเผยพังถุมพันลังเทียมทวารภายจากผู้ยานเยี่ยมพอ พนมพระบาทก็ไข่กุดีนางโพลนีเหตามสุขกันทำนางน้อยเมฆลา ท้าวพันตาของโลกทั้งสันฟ้าและเมืองคนทั้งวังวนและยานามมหาราชาปุญญาตาปโมทิตวากทินังอนุโมทาโต
นี่คือเจ้าภาพหลัก ฝ่ายชาย ทำพิธีถวายกฐินครับ
ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา
มาจรากาเลนะทินังอริเยสุอุจุกาสวิ
ผมเคยบวช
โห
และเคยเป็นลูกศิษย์วัดปัจจิมบ้านดูครับ
ติทากินาเยตาตาอนุโม ทันติวายาวัจจังก
นานมาก ที่ไม่ได้มาวัดปัจจิมบ้านดู
โร ติวา
มาทำบุญครั้งนี้ก็มาเจอพี่ เจอเพื่อน เจอน้อง เจอคนรู้จัก ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ทีมงานขอขอบคุณเจ้าภาพหลักและชาวบ้านดู ที่ให้การต้อนรับข้าพเจ้าและทีมงานอย่างอบอุ่นมากครับ และสำหรับคลิปนี้หากท่านดูจบแล้วขอให้ท่านกดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ